ยาริสเข้าใหม่ค่ะ ไมล์หนึ่งหมื่นนะคะ ราคาหายไป สองแสนกว่าบาทค่ะพี่ๆค่ะ อยากรู้ว่ารายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปชมในคลิปยาวกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกับเซลแอนนะคะ เพชรยนต์นะคะ เราอยู่กันที่โกดังสามนะคะ วันนี้มีรถเข้าใหม่นะคะ จะมานำเสนอพี่ๆทุกท่านนะคะ เป็นนะคะ TOYOTA YARIS นะคะ ก่อนที่จะไปนะคะ พี่ๆขารับชมคลิปเต็มนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดเป็นกำลังใจให้เซลแอนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพจหลักของบริษัทเพชรยนต์ของเราไว้ด้วยนะคะ พี่ๆขาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าเจ้ายาริสนะคะ หนึ่งจุดสอง Sport คันนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์แค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลค่ะพี่ๆขาความสดความใหม่ความสวยสภาพแรกเข้าจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะพี่ๆขาเริ่มจากไฟด้านหน้าเลยนะคะ ไฟด้านหน้านะคะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะคะพี่ๆขามาพร้อมไฟ daytime มาให้เรียบร้อยนะคะ กระจังหน้าเป็นสีโครเมียมตัดกับโลโก้ตัวรถค่ะพี่ๆขาแล้วก็ ด้านหน้านะคะ ลิ้นหน้าเป็นสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสำหรับใครที่หาอยู่นะคะยาริสสีเทาดำคันนี้นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงได้นะคะ ที่เพชรยนต์สาขาที่หนึ่งนะคะ เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวล้อเลยนะคะ ล้อนะคะพี่ๆขาได้เป็นล้อแม็ก two-tone นะคะ ขอบ สิบห้า ค่ะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ดอกยางยังอยู่ครบๆเลยค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเจ้าของคันเดิมแทบไม่ได้ใช้งานกันจริงๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะพี่ๆสวยมากๆนะคะ มาเริ่มกันที่ไฟด้านข้างนะคะพี่ๆขาเป็นกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะคะ ได้เป็นสีดำมาด้วยนะคะ พร้อมไฟเลี้ยวในตัวมาให้เรียบร้อยค่ะพี่ๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะกันที่ด้านในตัวรถนะคะฝั่ง ผู้โดยสารด้านข้างเลยนะคะพี่ๆขาเดี๋ยวดูกันเริ่มที่เสาเลยนะคะ เสา A นะคะพี่ๆขาดูน็อตนะคะ ไม่มีแกะมีขยับเลยนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ ว่าซื้อรถที่เพชรยนต์นะคะ ไม่มีรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกับสีกอไม้มาขายแน่นอนนะคะพี่ๆขาสวยๆเดิมๆเลยนะคะคันนี้นะมาที่เสาเสา B นะคะพี่ๆดูน็อตนะคะ ไม่มีแกะขยับเลยค่ะสติกเกอร์ต่างๆยังอยู่ครบทุกจุดนะคะพี่ๆนะคะสำหรับใครนะคะอยากได้รถใช้งานคันแรกนะคะแอนอยากแนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ สวยใหม่เดิมแท้แน่นอนนะคะคันนี้บริษัทรับประกันให้เลยนะคะพี่ๆขาดูที่เสาด้านหลังนะคะพี่ๆน็อตไม่มีแกะขยับสักจุดเลยนะคะ ถ้าอยากเห็นรถตัวจริงนะคะ ว่าใหม่ขนาดไหนนะเข้ามาดูได้เลยนะคะ ที่เพชรยนต์สาขาที่หนึ่งค่ะ เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ อย่าลืมเข้ามาและติดต่อเซลแอนด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านท้ายนะคะ ดูที่ฝาประตูด้านท้ายเลยนะคะพี่ๆขาสำหรับเจ้ายาริสนะคะพี่ๆจะมีที่เก็บของให้นะคะเป็นฝาปิดแบบนี้นะคะพี่ๆนะคะแล้วดูที่น็อตเลยนะคะน็อตไม่มีแกะขยับสักจุดเลยนะคะมั่นใจได้เลยค่ะเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะพี่ๆขาแบบ รูกลมคมชัดเจนเลยนะคะร่องน้ำต่างๆนะคะโช้คต่างๆนะคะพี่ๆขายังแบบเหมือนเดิมสภาพใหม่เลยนะคะไฟเดิมแท้โรงงานนะคะคันนี้นะคะได้เซ็นเซอร์มาให้ด้วยค่ะพี่ๆดูที่ดัดถาดด้านท้ายนะคะถาดท้ายนะคะพี่ๆขามีถาดรองมาให้นะคะแล้วก็อุปกรณ์ฉุกเฉินนะคะมีมาให้ครบๆเลยนะคะเป็นแบบอุปกรณ์แบบปั๊มลมนะคะเป็นแบบรุ่นใหม่แล้วนะคะไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูนะคะกันที่ ฝั่งด้าน คนนั่งนะคะฝั่งด้านนี้นะคะพี่ๆขา ออปชั่นสำคัญนะคะของคันนี้นะคะพี่ๆค่ะก็คือได้เป็นเบาะหนังด้วยนะคะเดินด้ายด้วยสีน้ำเงินนะคะเบาะด้านท้ายใหม่ๆตึงๆแบบนี้เลยค่ะแทบไม่มีแกะขยับเลยนะคะอ่ะมาดูที่น็อตค่ะพี่ๆนะคะน็อตเดิมแท้โรงงานทุกจุดเลยนะคะพี่ๆค่ะมั่นใจได้เลยนะคะว่าซื้อรถที่เพชรยนต์ของเรานะคะได้รถเดิมรถแท้แน่นอนนะคะมาดูกันที่ฝั่งด้านคนขับบ้างนะคะพี่ๆอ่ะเดี๋ยวให้ดูเลยนะคะ ว่ารถของเรานะคะใหม่แท้ขนาดไหนนะพี่ๆน็อตนะคะไม่มีแกะขยับสักจุดเลยนะคะอันนี้ให้ดูกันแบบเรียวๆเลยนะคะว่ารถสภาพแรกเข้าของเราเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขามาเริ่มกันที่หน้าประตูนะคะตรงนี้นะคะพี่ๆจะเป็นที่พับกระจกด้านข้างนะคะเลื่อนกระจกนะคะสำหรับตรงนี้นะคะพี่ๆขาได้เป็นเบาะหนังนะได้เป็นหนัง ได้เป็นหนังนะคะแล้วก็เดินด้ายด้วยสีน้ำเงินนะคะตรงนี้เป็นสีดำแบบ black gloss สวยๆแบบนี้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวแอนจะให้ดูนะคะภายในตัวรถนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนั่งให้พี่ๆดูสักเล็กน้อยนะคะพี่ๆขาพวงมาลัยนะคะได้เป็นพวงมาลัยแบบสามก้านนะคะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะใช้งานได้แบบปกติเลยนะคะส่วนหน้าจอนะพี่ๆขาได้เป็นหน้าจอแบบ touch screen นะคะมีกล้องมาให้ด้วยนะคะด้านหลังนะคะพี่ๆแอร์ออโต้นะคะเกียร์ออโต้แบบ ขั้นบันได ซี วี ที นะคะอันนี้เครื่องเสียงเดิมแท้โรงงานเลยนะคะเบรกมือเป็นแบบ manual นะคะมีที่ชาร์จไฟมาให้เรียบร้อยนะคะมีช่องใส่สัมภาระเล็กน้อยด้านนี้นะคะพี่ๆขาใส่แก้วนะคะใส่วางของกันได้แบบปกติได้เลยเอาละค่ะเดี๋ยวแอนจะไปนะคะสตาร์ทให้พี่ๆดูกันนะคะว่าเจ้าคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลจริงๆไหมนะคะอันนี้ต้องบอกก่อนว่ารถของเรานะคะพี่ๆไม่มีกอไม้นะคะกับสีแน่นอนนะคะพี่ๆขาถ้าไม่ไว้ใจนะคะสามารถพารถเข้าไปตรวจเช็คกันได้เลยนะคะที่ศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศได้เลยนะคะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่น หมื่นหนึ่งพันหกร้อย นะคะ หกร้อยหกสิบแปด กิโลเท่านั้นนะคะพี่ๆคะใช้งานกันได้แบบอีกยาวๆเลยนะคะต้องบอกก่อนว่าเจ้าของเดิมอ่ะแทบไม่ได้ใช้งานกันเลยนะคะคันนี้นะพี่ๆคะคอนโซลใหม่สะอาดสะอ้านมากๆนะคะมากๆของเดิมคือรักษารถมากเลยนะคะพี่ๆสำหรับใครนะคะที่อยากเห็นรถตัวจริงก็เข้ามาดูได้เลยนะคะไปค่ะเดี๋ยวแอนจะพาไปดูที่หน้าห้องเครื่องกันนะคะว่าเจ้ารุ่นนี้จะได้เป็นเครื่องยนต์แบบไหนแล้วนะคะ โอ้โหต้องบอกก่อนว่าเสียงแบบใสๆเลยนะคะพี่ๆขาสำหรับเจ้าคันนี้นะคะเสียงสวยๆเสียงใสๆแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันที่โครงสร้างตัวรถเลยนะคะพี่ๆน็อตนะคะต่างๆไม่มีแกะขยับเลยค่ะเม็ดอาร์ตนะคะรูกลมคมชัดเจนเลยนะคะทุกจุดนะคะสติกเกอร์ต่างๆนะคะยังอยู่ครบทุกจุดค่ะพี่ๆค่ะรับประกันได้เลยว่าซื้อรถที่เพชรยนต์นะคะสบายใจได้แน่นอนนะคะอ่ะให้ดูกันเลยนะพี่ๆน็อตทุกตัวนะคะสภาพโครงสร้างตัวรถเดิมแท้แน่นอนนะคะทุกอย่างไม่มีบิดเบี้ยวเลยค่ะพี่ๆแล้วที่สำคัญนะคะได้เป็นเครื่องประหยัดของ Toyota เขาด้วยนะคะ วี วี ที ไอ ค่ะคันนี้นะคะอัตราสิ้นเปลืองนะคะอยู่ที่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรแน่นอนนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่อยากได้รถใช้งานสายประหยัดนะคะแอนว่าคันนี้เหมาะมากๆเลยนะคะพี่ๆค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นท้ายคลิปกันนะคะพี่ๆค่ะ เอาละค่ะมาถึงช่วงท้ายคลิปกันแล้วนะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะพี่ๆค่ะเป็น TOYOTA YARIS หนึ่งจุดสอง Sport ค่ะปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์แค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลนะคะราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะถ้าพี่ๆสนใจนะคะสามารถโทรเข้ามาที่เบอร์นะคะหรือรายละเอียดด้านล่างนี้ได้เลยนะคะแอนขึ้นไว้ให้เรียบร้อยนะคะส่วนใครที่สงสัยนะคะว่าเป็นเจ้าของคันนี้ต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะถ้าเป็นกลุ่มพนักงานบริษัทนะคะพี่ๆค่ะสลิปเงินเดือน statement หนังสือรับรองเงินเดือนนะคะสามารถเป็นเจ้าของเจ้า TOYOTA YARIS คันนี้ได้เลยนะคะเรทผ่อนอยู่ที่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะพี่ๆเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก็สามารถเป็นเจ้าของ TOYOTA YARIS คันนี้ได้แล้วนะคะเอาละค่ะมาถึงช่วงท้ายคลิปนะคะแอนขอฝากเป็นกำลังใจนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้เซลแอนและทีมงานเพชรยนต์ของเราด้วยนะคะพี่ๆค่ะวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีค่ะ